ลับสมองกับเลขวันนี้ต้องพี่เมตาบอย สวัสดีครับน้องๆ พี่เมตาบอยจะชวนน้องๆลับสมองกับเลขเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่าง ทศนิยมกับเศษส่วน น้องๆจำกันได้แน่นอนว่าทศนิยม1ตำแหน่งเทียบได้กับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น10และทศนิยม2ตำแหน่งเทียบได้กับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น100ถ้าอย่างนั้นมาลองเริ่มลับสมองกับตัวอย่างนี้กันก่อนนะครับ 0.6 เท่ากับเศษ6ส่วน10 0.9 เท่ากับเศษ9ส่วน10 0.13 เท่ากับเศษ13ส่วน100 2.07 เท่ากับ2เศษ7ส่วน100และตัวอย่างนี้การเปลี่ยนจากเศษส่วนเป็นทศนิยมเศษ6ส่วน10เท่ากับ 0.6 เศษ13ส่วน10ก็คือ1เศษ3ส่วน10เท่ากับ 1.3 เศษ81ส่วน100เท่ากับ 0.81 เศษ275ส่วน100ก็คือ2เศษ75ส่วน100เท่ากับ 2.75 พี่เมตาบอยยกตัวอย่างไปทั้งสองแบบแล้วน้องๆก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าทศนิยม3ตำแหน่งเทียบได้กับเศษส่วนที่มีส่วนเป็นพัน น้องๆตั้งใจดูนี่นะครับ พี่เมตาบอยจะสมมุติว่าเค้กที่เท่าๆกัน1ชิ้นนี้เท่ากับ100ชิ้นพี่เมตาบอยมีเค้กทั้งหมด10ชิ้นก็เท่ากับว่ามีเค้กอยู่ 1,000 ชิ้นและถ้าพี่เมตาบอยเอามาแบ่งน้องๆทุกๆคนเป็นจำนวนเท่านี้ซึ่งเท่ากับ750ชิ้นจากภาพน้องๆเห็นว่ามีส่วนที่แรงเงา750ส่วนใน 1,000 ส่วนเค้กส่วนที่แบ่งให้น้องๆหรือส่วนที่แรงเงาเขียนแทนด้วยเศษส่วนได้เศษ750ส่วน 1,000 หรือเขียนเป็นทศนิยมก็จะได้ 0.750 น้องๆครับพี่เมตาบอยจะลับสมองเรื่องเลขให้น้องๆอีกเรื่องนะครับ ลองดูนี่นะครับถ้าเป็นเศษ7ส่วน 1,000 เวลาที่น้องๆจะเปลี่ยนเป็นทศนิยมต้องเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับแต่เมื่อจำนวนเศษไม่ครบ3จำนวนดังนั้นเวลาเขียนเป็นทศนิยม3ตำแหน่งก็ต้องเติม0ทางซ้ายมือเพิ่มอีก เศษ7ส่วน 1,000 จึงเท่ากับ 0.007 นะครับ และถ้าเป็นเศษ 24 ส่วน 1,000 ก็จะต้องเท่ากับ 0.024 ส่วนการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนยิ่งง่ายไปใหญ่เลยนะครับน้องๆ ถ้าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็จะมีส่วนเป็น 10 2 ตำแหน่งก็จะมีส่วนเป็น 100 และถ้า 3 ตำแหน่งก็ต้องมีส่วนเป็น 1,000 อย่างเช่น ถ้าเป็น 0.256 เท่ากับเศษ 256 ส่วน 1,000 หรือ 0.002 เป็นเศษส่วนก็คือเศษ 2 ส่วน 1,000 และถ้าเป็น 4.006 ก็จะได้เท่ากับเศษ 4,006 ส่วน 1,000 หรือ 2.594 ก็จะเท่ากับเศษ 2,594 ส่วน 1,000 น้องๆครับ พี่เมตาบอยว่าเรามาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันดีกว่านะครับ ข้อแรกนะครับ 0.089 เขียนเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่ครับน้องๆ คำตอบคือ 2
เศษตอบคือ 2.6 ส่วน 1,000 ครับทำได้อยู่แล้วมาลองเขียนเศษเรื่องเล็กเขียนเป็นเศษส่วน
9 ส่วน 1,000 ครับน้องๆสุดท้ายเรื่องเลขทศนิยมกันบ้างนะครับเป็นเศษส่วนได้เท่าไหร่คราวหน้านะครับเป็นทศนิยมได้เท่ากับเท่าไหร่กันนะน้องๆครับ
1,000 ส่วน 1,000 เป็นทศนิยมเท่ากับเท่าไร